ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube Thai News Hub วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลและแวดวงข่าวความมั่นคง นั่นคือการเปิดเผยศักยภาพทางทหารของกองทัพลาวในปี 2025 ซึ่งหลายคนเรียกกันว่าเป็น พลังที่ไม่มีใครคาดคิด โดยเฉพาะในมิติของอากาศยาน การประสานกำลังรบและแนวคิด ถูกแต่ทรงพลัง ที่ทำให้ทั้งอาเซียนต้องหันกลับมามองใหม่อีกครั้ง ภาพที่เราเห็นจากขบวนสวนสนามและการแสดงแสนยานุภาพนั้น ไม่ได้เป็นเพียงการโชว์ความยิ่งใหญ่เพื่อสร้างภาพลักษณ์เท่านั้น แต่เป็นสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่บ่งบอกว่าลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนากองทัพ จากประเทศที่เคยถูกมองว่ามีกำลังทหารจำกัด กลับแสดงให้เห็นถึงการวางแผนระยะยาว การเลือกเทคโนโลยีอย่างชาญฉลาด และการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่า ในด้านอากาศยานถือเป็นไฮไลท์ที่สร้างความประหลาดใจมากที่สุด ลาวไม่ได้มุ่งเน้นไปที่เครื่องบินรบราคาแพงระดับเดียวกับมหาอำนาจ แต่เลือกใช้อากาศยานที่มีความคุ้มค่าในการใช้งานจริง สามารถปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนควบคุมพื้นที่และสนับสนุนกำลังภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นคือการผสมผสานระหว่างเครื่องบินฝึกขั้นสูงที่ดัดแปลงให้ใช้งานทางทหาร โดรนลาดตระเวนระยะไกล และเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยลดต้นทุนแต่เพิ่มความยืดหยุ่นในการรบอย่างมาก สมรรถนะของอากาศยานเหล่านี้อาจไม่ใช่ระดับเหนือเสียงหรือเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง แต่กลับตอบโจทย์ภูมิประเทศของลาวได้อย่างตรงจุด ทั้งพื้นที่ภูเขาป่าไม้และแม่น้ำการบินขึ้นลงในสนามบินขนาดเล็ก ความทนทานต่อสภาพอากาศและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำทำให้กองทัพสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องโดยไม่เป็นภาระงบประมาณในระยะยาว เมื่อมองลงมาที่กำลังภาคพื้นดิน รถถังและยานเกราะที่นำมาแสดงนั้นสะท้อนแนวคิดเดียวกัน คือไม่เน้นความล้ำที่สุดในโลกแต่เน้นความคุ้มค่าความง่ายในการซ่อมบำรุงและความพร้อมรบจริงรถถังหลักที่ใช้งานมีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิง ระบบสื่อสารและการป้องกันขั้นพื้นฐานให้ทันสมัยมากขึ้น แม้จะไม่ใช่รุ่นล่าสุดของโลกแต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจป้องกันประเทศและรักษาเสถียรภาพภายใน สมรรถนะด้านอำนาจการยิงถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ปืนใหญ่หลักสามารถยิงได้แม่นยำในระยะปานกลาง ระบบเล็งกลางคืนและการทำงานร่วมกับโดรนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับเป้าหมาย สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าลาวให้ความสำคัญกับ ระบบมากกว่า ชิ้นส่วนเดียว คือไม่ใช่แค่มีรถถังหรืออากาศยาน แต่ต้องเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยให้ทำงานร่วมกันได้จริง อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบป้องกันภัยทางอากาศ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามในระดับภูมิภาค ไม่ใช่เพื่อแข่งขันกับมหาอำนาจ ระบบเหล่านี้มีต้นทุนไม่สูงมาก แต่สามารถสร้างชั้นการป้องกันพื้นฐาน ช่วยปกป้องพื้นที่สำคัญและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อรวมกับเรดาร์และโดรนลาดตระเวน ทำให้การเฝ้าระวังน่านฟ้ามีความครอบคลุมมากขึ้น ในแง่ขององค์การประสานงานนี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองลาวใหม่ การฝึกที่เน้นการทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพบก กองทัพอากาศ และหน่วยสนับสนุนทำให้การตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินรวดเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภัยความมั่นคงหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติ กองทัพสามารถปรับบทบาทจากการรบไปสู่การช่วยเหลือประชาชนได้ทันที เมื่อพูดถึงราคานี่คือจุดที่ทำให้แนวคิด Cheap but Powerful ดูมีน้ำหนักมากขึ้นอากาศยานและยุทโธปกรณ์ที่ลาวเลือกใช้มีราคาต่อหน่วยต่ำกว่าระบบระดับสูงของประเทศมหาอำนาจหลายเท่า ค่าใช้จ่ายในการฝึกและบำรุงรักษาก็ต่ำกว่าอย่างชัดเจน ส่งผลให้กองทัพสามารถรักษาความพร้อมรบได้ต่อเนื่องโดยไม่กระทบเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ หากประเมินภาพรวมด้านความคุ้มค่า ลาวอาจไม่ได้มีเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุด แต่มีความสมดุลระหว่างราคาสมรรถนะและความเหมาะสมกับภารกิจจริง ซึ่งเป็นแนวคิดที่หลายประเทศกำลังพิจารณาในยุคที่งบประมาณกลาโหมต้องใช้อย่างรอบคอบมากขึ้น ในมุมของภูมิภาคอาเซียนการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการยกระดับความตึงเครียด แต่เป็นการส่งสัญญาณว่าลาวต้องการยืนอยู่บนฐานของความมั่นคงด้วยตนเอง มีศักยภาพเพียงพอในการปกป้องอธิปไตย และพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของเสถียรภาพภูมิภาค การพัฒนาแบบเงียบๆแต่ต่อเนื่องนี้อาจเป็นบทเรียนสำคัญให้กับประเทศขนาดกลางและขนาดเล็กอื่นๆ สุดท้ายหากมองในเชิงรีวิวกองทัพลาวปี 2025 แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณ สมรรถนะโดยรวมอาจไม่ใช่ระดับโลก แต่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ราคาอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้ และแนวคิดการพัฒนาเน้นความยั่งยืนมากกว่าความหวือหวา นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงบอกว่า ไม่มีใครคาดคิด และทำไมอาเซียนถึงต้องหันมาจับตามองอย่างจริงจัง ถ้าคุณผู้ชมคิดอย่างไรกับการพัฒนากองทัพลาวในปี 2025 เห็นด้วยหรือไม่กับแนวคิดถูกแต่ทรงพลัง คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้านล่าง และถ้าชอบเนื้อหาเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai News Hub เพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญจากภูมิภาคและทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ